สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี นะครับ สวัสดีแฟนคลับเด้อไปไทย Channel ครับมื้อนี้ก็ สิพาไปตึกแหครับ พาไปตึกแหนะครับคุณ เบิ่งเส้นทางด้วยเบิ่งเส้นทางด้วย นี่คือนะครับเส้นทางนะครับเส้นทาง ไปหน้านะครับเฮาสิไปตึกแห ไปเบิ่งว่าสิได้สิได้ยักตัว อ้าวเดี๋ยวไปดูกันครับ ไปเอาปลาไปเอาปลา อย่าอย่างน้ำพอมันสิล่มเบิ่งพุ่นเบิ่งพุ่น ปลาตัวปลาดุก เสียได้ยกก็ได้เอาตัวใหญ่ปะ
บ่ทันใหญ่ปานใดดอกเดี๋ยวนี้
เอาให้ลูกเต้าอยู่แถวอั่นพวกกักตัวอยู่กรุงเทพเบิ่งดู
เอ้าหามันนี่ก็ได้
โอ้ล้นแล้วล้นแล้ว
นี่เด้อ มันนั่นมือมันมึน มือจะได้บ่เอาปลาปูเนาะ
เฮ้ยปลาดุกหลายเด้อเนาะนี่เนาะ
เออ
โอ้ยพุ่นกับปลาดุก ย้อนไปแล้วรถมันหัวน่ะย้อนย้อนไปรถ มาเด้อมากินปลาแต่ว่าสงกรานต์ก็บ่ได้เล่นดอกก็ก็กินยามนี่แหละ มีมีเอียนมื้อนี่กันยังอยู่จังซี่
มีมันเอายาก มีเอียนก็มีอยู่แต่ว่า
นั่งเลยลูก มาเด้อมาอยู่ทงอยู่ถามากักตัวอยู่ทงไห้ตรงหน้าพี่ล่ะ <laughs> ถาบ้านแล้วถาบ้านแล้วจองแล้ว พูดนั่งอยู่พูดครับ
มามาจากคนอุดร
อาดีครับ โอ้ยคนส่งเสบียงมานะ พุ่นน่ะ
เรียกว่าอยู่
ส่งทอดถึงทีแล้วพุ่นน่ะ แม่คือหลายกษัตริย์แท้
ถึงที่ถึงที่
คือหลายกษัตริย์ เป้าหมายเดียวกันคือเมา คนละข้อ
ไปยึดติดเลย
เออพุ่น
วันกันเลยโอ้ปลา
อันนี้ปลายังเนี่ย
ปลาสลิดปลาสลิด
ปลาสลิด
คือว่า
บ่แม่นปลาเข็งแต่โอ้ปลาสลิดตัวนี้โอ้
บ่ เออ
พุ่นน่ะบักม่วงโอ้พุ่นน่ะ บักม่วงกระดกบักม่วง
เอาออกเกิน
มายังว่าหาจับ
เอ๊ะ เอ๊ะกิน ดบในน้ำเลยบาดนี้เอ้า มึงบ่ทันแล้วตินี่อ่า มึงบ่ทันแล้วติเถอะ
สังกะสีบ่ได้เอาไม้เขาสร้างเขาเนี้ย
ดังไฟเฮ็ดหยังบัดนี้
นั่นแต่คนจะย่างดี ผมที่
โอ้ เตรียมมาได้บ่นี่
เดี๋ยวมาเลย
<laughs>
หอยไก่ไม่ดีล่ะ
เออ
เออ เออ กูมือนะ
โอ้พุ่นน่ะ เครื่องปรุงพร้อมเลยพุ่น พวกสากบักฮุ่ง ข้าวเหนียว
ทำให้ใครดูล่ะ
เอามีฮอดมีฮอดเหล้าพุ่นตัวอยู่นี่
เออ
เปียกจักหน่อยก่อนนะเอามา
มาแน่มากินเป็นหมู่แน่
ไปเช้าไปแวะ เอิ้นกินข้าวนำแต่ว่าแฮ่งบ่ได้บ่กินติข้าว ได้แต่น้ำ ได้แต่น้ำกับอัน ตีน
ต้องเป็นต้องเป็นสันมีอันนั้นบ่ต้องได้กิน
โอ้
ต้องลงสะกอน นี่เดียว
คือว่าหันเลข หันชื่อเลขจะโทรเข้ามาเนี่ย
โอ้ย
โทรเข้ามา
เลขเป็นบ่ได้ซื้อวะซื้อผมซื้อแต่ลอตเตอรี่ไว้ลอตเตอรี่ไว้
กันลาละ
สิหาแนวกินได้บัดนี้ โอ้กระต่านี่คือมีครบใช่ปะ ปลาแดกก็มี โอ้เกลือบักพริก โอ้น่ะชูรสก็มีบัดนี้ นี่แหละ เฮ็ดแจ่วกันไปกินกับบักม่วงจักบาทกัน
ต้นคุณก็มี
ได้แล้วบัดนี้ได้แล้วไปก่อน นะครับมื้อนี้ครับพามาเบิ่งนะครับพี่น้องเพิ่นสาปลาเพิ่นสาปลาดอกมาตึกแหนะครับมาตึกแห คันสาปลาเนี่ยน้ำสิหมดบ่ได้ใช้ งัวก็เลี้ยง
ไปทาง
เหรอพ่อ พวกเราพ้นต้นไม้
เอาลูกใกล้ๆนี่แหละ
ไม่กินหรอก
นี่
กินเนี่ย
กินได้ไหมถ้าไม่เผ็ด
มันเผ็ดเด้
อืมก็เผ็ดอ่ะ
อืม
มันเป็นยางยังไม่ได้จับ
อืม
คือบ้าง
แม่ง ชมชม
มาแล้ว
เอาพุ่น
นะ
มา
ได้อีกแล้ว
ปลาอะไรกิน ไอบีดกก็ตกกันเลย
แม่กัดมือแม่เป็นอัน
ทุย
หลังไปล้างอันนี้
พ่อพี่ขอกินบ้าง
เดี๋ยวถืออยู่แป๊บนึง
โอ้ พ่อพี่ขอกินบ้าง ถือหน่อย พ่อถือหน่อย พ่อถือหน่อย
ปลาก็ตัวใหญ่แบบอุ้ยไป
อ๋ออะไรอีกแล้วพุ่นน่ะ พี่บังนะ
พ่อลงไประวังระวังตกด้วยเด้อ หัวปลาอะไรอ่ะ
พุ่นน่ะ
ปลาดุกเหรอ
ปลาคอใหญ่ พักขนาด
ปลาอะไรอ่ะ
ปลาช่อนปลาช่อน
ปลาช่อน
ปลาข้อ
เออตัว ไปมันแบตจะหมด
มาเนี่ย <laughs> พี่เอ๋มึงรู้
อร่อยไหมพี่
เดี๋ยว
เดี๋ยวเอาเปรี้ยวนิดเดียว
กินหมดครัวเรือนเลยป่ะเนี่ยผมมองหน่อยหนึง เจียว อืม ใส่เกลืออะไรอ่ะ ไป อยู่บ่อยู่บ่
ดำน้ำทำไมเดี๋ยวก็เข้าตาหรอก
จับปลาลูกดำจับปลา ปลาโถ ปลาโถ พูนฟังพุ่นเอาขึ้นแล้วพุ่น
ตัวใหญ่มาก
เอ้า โอ้ เดี๋ยว
นั่นนั่นถุงเอวแบบใช่ ไม่แม่ใช่ ใช่เด้อพี่พี่ได้ปลาตัวใหญ่พูนาพี่พี่ยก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 ให้เพื่อนๆดูสิพี่พี่ โอ้โหพี่พี่ดูนี่จับปลาเลยนะคะไปไปเอาไปเก็บไว้ไปเร็ว โอ้โหแม่บอกแล้วให้รอเก็บอยู่ตรงนี้มันจะพอดีเลยไปเลยไปเอาลงไปให้พ่อไป โอ้โห
ระวังมันหล่น
เอออันแหละโอ้โห
ว้าย
ไปไอ้ย
ตัวเองไม่ใช่มืออาชีพ ว้า ปลาปลาดุกก็ได้ปลาช่อนก็ได้ปลาดุกปลาช่อนที่ไม่มี เอ้ย
<laughs> เข้าตัวเลยเป๊ะเลย แม่มันทางพุ่นได้ยังมันน่ะ
บัดนี้ว่านไว้เลยเดี๋ยวเอาแต่สิขึ้น
อันนี้ไปอันนี้
ปลาสลิด
ปลาสลิด
เอาน้ำมาล้างล้างนี้ซักหลุดมือ
อันนี้สิสิก้อยปลาสิก้อยดิ
เออสิก้อย
โอ้ยเอาเอาเอาบัดนี้
ก้อยสุกเด้บ่แม่นก้อยดิบเด้ เออ
อีสานบ่กินปลาดิบเอ้ยบ่จะบ่กินปลาสุก
เออ มันจะมีรสชาติว่ากัน
แม่งนี่อันนี้ได้มาแล้วบ่นี่
อืมเดี๋ยวมันก็คือ
อืม
ไปเบิ่งต้มปลาเนี่ยล่ะซิมึง
มียาเลยสมุนไพร
ซิบอกเด้อใส่
ไปในที่สมุนไพรเนี่ยไม่ได้ของโรงพยาบาลเนี่ย
ยังแตะผงชูรสบ่ทัน
อุ้ยบรรยากาศตรงหน้าบัดนี้
เอาใส่น้ำไปใต้ปลาสด
โอ้หอม ใส่ไฟอีตู้ดิ
แซ่บใส่ปลาไปด้วยนี่
จักแล้ว ใส่แล้วตัวซิมซิม
ซิมซิม โอ้
โอ
ร้อนร้อน้ร้อนร้อน ร้อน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 กินข้าวปลา
ใส่อัน
มดแดงใส่มดแดงมดแดงจูไทย
หมดแดงพร้อมตัวนี้
โอ้ยมันบ่อึดดอกอยู่ในถุงนี่
เออสมแล้วสมแล้ว
เจ้าปะ
แจ๋วแจ๋วแซ่บแล้วแซ่บแล้วหรือหิวเข่าวบ่จักเด้อ เพราะว่าขณะนี้เวลามัน บ่ายโมงแล้วบ่
มีหอนจวดติบัดนี้ เอา
บ่กินนี่โอ้อันอันเนี้ย
ไป จวด
ไปกินกับก้อย กินกับไก่กับก้อย เอาขาวตัวมันกินดี อันนี้เรานี่มัน
เฮ้ย
บ่หอมป่ะ โอ้มันหอมมันบ่แซ่บป่ะ
โอ้
โอ้ โอ้ มีแต่เปรี้ยวบ่บ่บ่มันจางอยู่มันจางอยู่
เอาปะ เกลือ
เกลือใส่ไปเกลือ เสียใส่ไป นี่น้ำปลาบ่
พูดละเถียงหน้ามีคนมาทุกอย่างหนองหน้ากันเลย
ถึงหน้ามีความทุกอย่างไฟฟ้าถึงแล้วเด้อครับ
ฮะฮอดแล้วเต
ที่ห่างจากบ้านสองกิโล ประมาณสองกิโลเศษๆนี่แหละ
เขายุคใดนี่เขายุคนี้บ่นี่
แม่นแม่น
ป้าโธ ผู้ใหญ่ไฟแรงตัวนี่
สองกิโลเศษแต่ว่ามีไฟฟ้าไฟฟ้ามาถึงหน้า
ไฟ เออ
เกิดมาอายุห้าสิบกว่าปีบ่คิดว่าสิมีไฟฟ้ามาฮอดหน้าได้สร้าง บ่คิดว่าสิมีไฟฟ้ามาฮอดหน้า ทางเลิกเนี่ยนี่แม่นี่แม่โอ้ยน่าเงิดว่ะลกกาแล้วลกกาเข้าศูนย์นี่เพิ่นเอิ้นแหม
เออ
หาไปหน้าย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 าหนอบ่ได้ว่ะ น้ำไหลทางมันหนักเนาะ
<laughs> เออ
เอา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 ลงหนทางไหลไปน้ำน้ำพูดเป็นไรเลยผมบ่ได้หาบเด้ จังไดจัง <laughs> ท่านสมัย อันอันมาเอาปลาอยู่สางกินข้าวสวยโน่นนี่เวลาบ่ายสองเราแต่ว่าก่อนที่กินลาบปลาเนี่ยต้องเป็น
อืม พุ่น
เหล้าขาวหรือเหล้าแดง
บ่ายโมงบ่ายโมงเกือบครึ่งแล้ว
เออเครื่องแล้วก่อนที่กินลาบปลาเนี่ยต้องกินเอ่อเหล้าขาวจักน้อยแก้
ผู้ใหญ่บ้านยุคใหม่ครับ
ฮะ
เสียเมืองหน้าเป็นไง
น้องแมวบ่มาเนาะ ขอเวลาเขากิน บรรยากาศมัน
โอ้สุดยอด
สุดยอดดิ
แจ๋ว
จี้จี้ก็เลยได้เอาข้างใส่เอาทานใส่
แซ่บแซ่บ
เอาท่านให้เองครับ
เอ้า <laughs> ไป
ราคาคุยวะ ตะกี้งุ้มแหกูหลับนะ
ส่งเดียวกันตัวทหารพัดปลดตัวนี้
ก็ทหารผู้นี้มันปลดแล้วเจอเดี๋ยวแล้ว
ปลดไว้แล้วปลดไว้เลย
ปลดประจำการแล้ว
ปลดประจำการแม่ง
บอกคนว่าบ่ไปโรงเรียนสิเอาพุ่นน่ะบอกว่ามื้อนี้กูบ่ได้ไปดอกว่า
แต่ว่า จัดจ้านยันยังคือเขาเนี่ยว่าลูกหวีดว่าเป่าเจ็ดลงเลยที่
เจ้
เออ น้องอื่นบ่ได้กันลูกหวีดเป่าแรงเลยเพิ่นว่า
บ่ได้ไปเรียนจะเขตสารคามบ่
นั่นเห็นบ่
เป็นอย่างคือบ่ได้สารคามบ่ได้ไปเรียน
เออเนาะ
เรียนสารคามบ่ได้ไป
โหกะเรียนร้อยนี่แหละบ้าน
เรียนร้อยเมตรนี่
ที่จักรยานจักรยานไปเรียนบ้านนั่นน้องหยาเนี่ย
ไปเรียนที่บ้านโก้น้อยบักหนึ่งว่ามาจากคณะสวัสดิ์ เขาว่าผ่ามันหัวจะว่าสวยหมดว่าเรียนหันคัก เออผ่ามันหัวจะว่าสวยวะ
อ๋อ <laughs> มันแล่นหันหันไร
เรียนหันคัก โอ้ย
<laughs>
ว่าสร้างว่าจะ เปรียบกันแล้วเบิ่งหุ่นเขาคือสร้างยันเหรอสูงสูงสิ
ว่ากับมันเร็วอีกตัวไข่ขันแล่นจนผ่ามันหัว
อ้าเดี๋ยว วันนี้ พ่อไปปั๊บ เขาอันพยไข่เนาะไข่เมาเขาอันคำพ้อนไหม
เว้าความหลังเว้าความหลังให้ฟัง
เมาเขาคำพ้อนไหม วันนี้ไป หนึ่งสองสามเขาบ่บ่วานำหนึ่งสองสามนี่เขาป้อลูกบีด เช่นเทียที่แรกบักคาก็ไว้คืออย่างนี้ ว่าปั๊บดมเลย เทียที่สามนี่เขาว่ากันบ่ออกเฝ้า ไว้ปล่อยมันออกไปแขนหนึ่งเลยวะ
ต่อให้
ต่อให้เลยแลนเอาบาทเดียว
เพราะเจ้าของประสาทบ่รับเด้
อ๋อ
แลน
ยอมรับที่ล่ะ
เอาเขาเคยเห็นฝึกฝนกับเลี้ยงเขาแลนนะพวกคณะสวัสดิ์
เออเจ้าของประสาทบ่รับมันก็ต้องยอมรับเลยต้องออกที่หลังก็ต้องออกเลย
พอ
เสียเงินนะ
พอแลนไปยมยมในสองเที่ยได้ล้มเอียดเลียดที่บนประกอบ
ไฟอยู่ข้างหลัง
อยาก
ไฟจวดจวดอยู่
อยากหันก็เฮาแหม
เออ
สปีดก็อย่าขวางไปล้มเลยวะ
ตีนแหบ่เรียบเลย
ลุกมาขึ้นเลยติบัดนี้
ไปบ้านน้องหยามันไปเรียนแข่งกัน้เดิมพัน
โอ ยเงือดไหล
ไปสามคนบอกให้ยักเนาะ เขามาเรียกไหมเขาเรียกเขาตัวนี้ไหมเนี่ย
เขาไปยังไข่ ไปยังไข่บ้านจันใจนี่เขาจะว่าไม่จม
อันผู้ส่วนปลานั่นได้บ่นั่น
เฮาเนาะ เอาขึ้นเลย นี่เนี่ย
นี่เด้ป่า
ไฟปลานี่แหละ
ที่หนึ่งว่าพอยังไม่ได้เขาที่หนึ่งคือเขาบ่ได้
โอ้ยกันอีกที่หนึ่งตัวบอกความมันเขาเป่าแลนออกแล้วสปีด
จังหวัด ไปสามคนบอกให้ยักผู้หนึ่งพญายผู้หนึ่งพญายรองผู้หนึ่งเขาเรียกเขา
ได้เงินจักบาทบัดรางวัล
เขาเรียกเอาเถารองนี่
เดิมพัน
ฮะ
เดิมพัน
โอ้เดิมพัน
เขาเรียกหันก้อนม้วน
เดิมพันกันแลนสกินมันว่าหลายดอกพัน
โอ้กับตีนตัวเนาะ
ขี่จักรยานเรียนหาญาเฒ่าว่าอัน อันสู้ที่แลน
โอ้
มาเดี๋ยวมันเจ็บ
พุ่น
โอ้ เพิ่งหูจักความมันเจอนี่
แต่บ่ได้เรียกตีนแค่นี้
ตำบักหุ่งเถียงหน้าบัดนี้โอ้ย ปลาแดกตอนว่าแม่นี่
ปลาแดกแดกมันเค็ม ไม่บ่ใส่ก็ใส่ปลาแดกต้ม
เฮ้ย
แต่แซ่บบ่ได้แซ่บนะ
ซิมซิมก่อน
เอากินบ่มีน้ำตาลตัด
เสียบเพื่อ
แนวหมู
นั่นละบ่เฮ็ดไหนกิน
อืม
เค็มบ่
เข้ม
พอลูกปล่อยไป
แล้วมามัน
เถียงหน้านี่ครบเลย พูดนะบอกหอยไหม
เอาหาหมจิ้มเด้อล่ะ
อันนี้ยังหอย
ว่าจังไหนเอาหลานกูเมียบ้านเลยบ่ได้
บอกหอยโข่ง โอ้ยเขาไม่ได้กินอยู่อยู่พุ่น
กินข้าวซะกันก็บ่
โอ้ย
นั่นนี่จานจังซั่นละ
เออจ้าไม่ทำนี่เด้
มาเด้อมาเด้อ
เอิ้นมา
ต้มปลาคอใหญ่ปะ
เด้อผู้ใดสิกินน้ำมาเด้อ
คอใหญ่อยู่ทงบัดนี้
มาเด้อหมูตึกแหนั่นมาเด้อพะลวงมาแต่แม่นางเผาควายด้วยหันบ่เด้อมาเด้อ
ปานเอียงก่อน ตรง โอ้เซ
หมดแดง
หอมมาพร้อมเนี่ยมดแดง
หมดแดงมากกว่า ข้างนี้ผม เกิดมามันคุ้มค่า
ก้อยปลา
มันปังเด้พะลุง
ส่วนมันพี่น้องเพิ่นไม่กินข้าวหน้าได้เพียงเอา
น้องแต่
ไม่พี่น้องทั้ง YouTube เนาะ
อ๋อโอ้ยหลายเห็ด
เอาเอากินพอ
จับบ่มี
มากินข้าวหน้าข้าวทงเด้อครับมื้อนี้
เออมาเด้อแซ่บ
ได้หลายอย่างตัว
เอาแม่ป้าแต๋วเด้
ต้มบักหอยกระพอง
แต่ว่าเขาเมียบ้านนะอันนั้นแหม่
ต้มบักหอย
ยก ยกอันนี้ให้พูด
ตำบักฮุงต้มปลาคอ
นาวายกถวยนี่
โอ้ย
กินแน่
เอากิน กินเนี่ย
ได้เดือนได้เดือนหนึ่งที่บ่กินข้าว
ปลา
เอาทุบไป เขาเอาเหล่ามาส่งนี่ครับน้ำแข็ง
แม่ม
ว่าสิว่าสิกินข้าวบ่ได้กัน
เอานี่แม่เอ้ย
มีแต่ผู้ถาม
ที่เราลองไปหาเอางาไม้มาไม่ไผ่ไม่นี่นั่นล่ะ
เอาไป
ที่บอกหอย
เอา เอาไปเอามา
บ้านเฮาบ่ได้ลง
ไปหาเสียงไว้
เพิ่นเพิ่นย้ายไปอีก
มา
หาจะ
แล้ว
แม่ที่บอกหอยนั่นเด้มาตอกมาใส่นี่ให้
ได้หาได้
เออ
หลานกินน้ำแน่
ง่ายก็ย้ายย้อนนะ
เอาเห็น บ้านเฮาบ่ได้ลง
เพิ่นย้ายไปอีกแล้ว
ผู้เก่าผู้ใด
เตาห่างกับเตาเพี้ย
โอ้
เชี่ยลงนี่ ที่บอกมัน
แม่กินบอกหอย ไม่เราต้น
โอ้ตัวบักใหญ่เลยตอน
แม่นออกมาสองคน ขนาด
เอาพะลุ
ตาม
นี่บทบาทจังไดนะ
ให้พะลุงนะแม่พะลุง
เอ้ยเฮาเอาใส่ข้าจะบอกจะปลาลงเหมือนเนาะ ข้าจะยืนเว้ามือหนึ่งยืนยังเสียมือหนึ่งเสียปลาอยู่แล้ว
นั่นล่ะมันจะเข้ม
โอ้ยเอ็มเลย นักเราเนาะ
มาในนั้น
อันนี้ลาบสุดบ่นี่
เฮ้ย
จ้าลาบสุกนั่นลาบ
คันคันเขาให้เฮ็ดเวียก
ตักใส่
ลาบปลาลาบปลา
เออ
จมผู้ผู้ให้
ใส่หมดแดง
โอ้ยมึงไปอยู่ไสก็อยู่บ่ได้ดอกเด้อบักหลาอยู่ไสก็อยู่บ่ได้ดอกเด้อ เนาะ
เขาไปได้
โอ้ยรู้จักอยู่
การตื่นไป
มันใจสิ
แล้ว
ยังบ่ เจ้าของ ยังยังติดหน้าติดตาเลย
ตามยามเรามันหวาน
อืม อืม
ตามไม่เลยอ่ะ
คนเดี๋ยว
ไปที่เวียก็ถึงมีแต่
มีอหย่างเขาก็คุยกันธรรมดา
น้ำลูกน้ำหลานน้ำน้องน้ำ
มันดีแหละคุยกันได้ว่าเว้าหยอกกันได้มันธรรมดามันจะไม่ใช่ปัญหามัน
หน่อยว่าหลายตายบ่หมด บ่ได้เว้านำบ่ได้นี่
หรือ
เขาเอิ้นว่าท้องคูณโคโค
พูดจบที่เราเขามาหาของพุ่มเนี่ย
ท้องคูณโคโค หกสิบสี่ปี เขาไปเรื่องใจหาสิบห้าปี
เป็นได้แล้วแซ่บบ่
บวชเป็นเนี้ย
แบบคนบ้านจะได้ที่ไหนแล้ว ไอ้พี่เดี๋ยว
บวชเป็นเนี้ยนี่เขามาว่าว่าพอตายพอยิเรื่องตายพนะเขามามาหอดตาย
แล้วเขานี่แหละ
แม่นเขามีอยากบ้านเป็นหกสิบ
ใจดีดิ
ปลาชอบ
เออ เห็นแล้วไหม
เบิ่งว่าเด้อ
นี่ใจก็รู้
ว่าเป็นอย่าง มันจะได้
บ่อยฟัง
เติมน้ำปล่อยไปรถงัวนั่นมันถึงกลับมาเองดอกยามแลงมันหูทางอยู่
คือพอสกขวด
เติมน้ำเติมน้ำ
เออหวดหวดบ่บ่ฮู้จักมีต้องคนกับมึงแต่กี้มีกอไผ่อยู่หั่นจำได้บ่
แม่นที่นี่ล่ะ
บ่จำได้โอ้หัวใจนี่สร้างกัน
เจ้าจะบอกคือผมเรียกนะผมเรียกว่าเขาหาเสียงนี่
นั่นสร้างอย่างบ่
แดนเรามีเจ้นั่นยางล้อมอ้อมสองเดียวกูว่าติดตัวละที่พันสองปรากฏว่าเขาก็บ่เสียเด้
อืม
พี่แม่มาแม่นหลิวกูบ่เงินกับเขา
แต่
<laughs>